นี่คือพลังของคนรุ่นใหม่ที่รัฐบาลประเมินต่ำเกินไป ประเทศเนปาลกำลังลุกเป็นไฟ เมื่อกลุ่มผู้ประท้วง GenZ ได้ลุกฮือบุกเผาบ้านพักของนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีอีกหลายคน จนนำไปสู่การลาออกของผู้นำประเทศ และการปิดสนามบินนานาชาตินานนับเดือน และชนวนเหตุของความโกลาหลทั้งหมดนี้ เริ่มต้นจากฟางเส้นสุดท้ายเพียงเส้นเดียว นั่นคือการที่รัฐบาลพยายามจะแบนโซเชียลมีเดีย แต่ก่อนที่เราจะไปถึงจุดนั้น เราต้องเข้าใจก่อนว่า ความไม่พอใจมันไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นครับ มันมีกระแสต่อต้านในสังคมที่เรียกว่า Nepokhi คุกรุ่นอยู่ก่อนแล้ว คำว่า Nepokhi หมายถึงลูกหลานของคนรวย ผู้มีอิทธิพลหรือนักการเมือง ซึ่งกลุ่มผู้ต่อต้านได้ใช้โซเชียลมีเดียเป็นเครื่องมือในการแฉและโจมตีการใช้ชีวิตที่ฟุ่มเฟือย และข้อกล่าวหาเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันของคนกลุ่มนี้มาโดยตลอด และแทนที่รัฐบาลจะไปจัดการกับปัญหาคอร์รัปชัน พวกเขากลับเลือกที่จะปิดปากประชาชนครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว รัฐบาลได้ออกมาประกาศแบนสื่อสังคมออนไลน์มากถึง ยี่สิบหก แพลตฟอร์ม รวมถึงแพลตฟอร์มยักษ์ใหญ่อย่าง Facebook Instagram YouTube และ WhatsApp โดยอ้างว่าแพลตฟอร์มเหล่านี้ไม่ยอมมาลงทะเบียนตามกฎข้อบังคับ และการกระทำนี้ก็เปรียบเสมือนการราดน้ำมันเข้ากองไฟครับ กลุ่มวัยรุ่น GenZ ซึ่งเป็นผู้ใช้งานหลักและพึ่งพาโซเชียลมีเดียในทุกมิติของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นความบันเทิง การติดตามข่าวสาร หรือแม้กระทั่งการทำธุรกิจ ก็เกิดความไม่พอใจอย่างรุนแรง และออกมารวมตัวประท้วงบนท้องถนนทันที การประท้วงเริ่มต้นจากการชุมนุม แต่ก็บานปลายไปสู่การปะทะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างรวดเร็ว และเมื่อรัฐบาลพยายามจะใช้กำลังเข้าสลายการชุมนุม ทั้งกระสุนยาง แก๊สน้ำตา และกระบอง มันก็ยิ่งทำให้สถานการณ์เลวร้ายลง จนมีรายงานผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย สิบเก้า ราย และบาดเจ็บอีกกว่าร้อยคน และเมื่อเห็นว่าสถานการณ์กำลังจะคุมไม่อยู่ รัฐบาลก็พยายามจะถอยครับ พวกเขาได้ประกาศยกเลิกคำสั่งแบนโซเชียลมีเดียทั้งหมด หวังจะให้ผู้ประท้วงพอใจและสลายตัวไป แต่มันสายเกินไปแล้ว เพราะในตอนนี้ข้อเรียกร้องของผู้ประท้วงได้เปลี่ยนไปแล้วครับ พวกเขาไม่ได้ต้องการแค่โซเชียลมีเดียกลับคืนมา แต่พวกเขาต้องการให้รัฐบาลจัดการกับปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันซึ่งเป็นต้นตอของปัญหาทั้งหมด และเมื่อรัฐบาลไม่สามารถตอบสนองได้ ความโกรธแค้นของมวลชนก็ระเบิดออก และนี่คือจุดแตกหักครับ กลุ่มผู้ประท้วงได้บุกเข้าไปจุดไฟเผาบ้านพักของนายกรัฐมนตรี เค พี ชามาโอลี รวมถึงบ้านพักของรัฐมนตรีอีกหลายคนในกรุงกาฐมาณฑุ ภาพเปลวไฟที่ลุกโชน คือสัญลักษณ์ของความล้มเหลวในการบริหารประเทศของรัฐบาลชุดนี้ และจากเหตุการณ์นี้ก็ได้นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองครั้งใหญ่ เมื่อล่าสุด นายกรัฐมนตรี เค พี ชามาโอลี ได้ออกมาประกาศลาออกอย่างเป็นทางการ ยอมจำนนต่อพลังของมวลชนที่ไม่สามารถต้านทานได้อีกต่อไป ตามมาด้วยรัฐมนตรีมหาดไทยที่ยื่นหนังสือลาออกเช่นกัน ความโกลาหลไม่ได้จบแค่เรื่องการเมืองครับ แต่กลุ่มควันที่เกิดจากการเผาไหม้หนาจัดจนบดบังทัศนวิสัยทำให้ทางการต้องประกาศปิดสนามบินนานาชาติกาฐมาณฑุเป็นการชั่วคราว ประเทศเนปาลในตอนนี้จึงตกอยู่ในภาวะวิกฤตอย่างแท้จริง นี่คือบทเรียนราคาแพงที่ผู้นำทั่วโลกต้องจดจำครับ ว่าการพยายามปิดกั้นเสียงของประชาชนในยุคดิจิตัล และการเพิกเฉยต่อปัญหาคอร์รัปชัน มันสามารถนำไปสู่การล่มสลายของรัฐบาลได้ในชั่วข้ามคืน และทั้งหมดนี้เกิดจากพลังของคนรุ่นใหม่ กลุ่ม GenZ ที่ครั้งหนึ่งเคยถูกมองว่าสนใจแต่เรื่องของตัวเอง แต่วันนี้พวกเขาได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า พวกเขาสามารถเปลี่ยนแปลงประเทศได้ คุณคิดว่าเหตุการณ์นี้จะส่งผลกระทบต่อประเทศอื่นในภูมิภาคอย่างไรบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้ และอย่าลืมกดติดตามช่องตามกระแส Podcast ครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ